เดี right. ๋ยวเดี huh. right. ๋ยวไอเจ๋งเจ๋งมึงจะตีใครนะมึงจะตีใครตัวเองไม่ได้ไม่ได้ไมตีนเหมือนไม่ได้ปังไปอ่ะปักปัปัได้ไหล่ะมูนได้แน่ผหอยกวเวอร์น้ำเงินกันทำวันนี้้เือพี่พี่ทำอะไรผมาช้าเสพี่ทำองยโผอ่ะทน้ได้ไหมแขกหรมอ ไมาไี่แตกร้าวไม่รอาตมาแครเร่อนอนตัวเองทำเด้วยจานเดี๋ยวคุณเลือกไปีว่าหาซื้อผ้าสีพ้มส่พันแล้วทายป็นโอ้ ไหวไหมฮ่องกงเดินทางที <|so|>> ่ฮ่องกงฮ่องกงวหวเชียร์ครับขึ้นเครื่องมาแล้วจ้ามาดนม้เดี๋ยวไปฝั่งมาเก๊าเลย